สินค้าดีที่อยากบอกต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้อยากให้ทุกท่านได้มาทำความรู้จักกับแบรนด์เครื่องประดับไทยฝีมือคนไทย อย่างแบรนด์พูนทรัพย์กันค่ะ ซึ่งพูนทรัพย์ถือเป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องประดับไทย โดยช่างฝีมือไทยมากประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีเลยค่ะ และเครื่องประดับของทางร้านทุกชิ้น ถือเป็นงานที่ขึ้นเรือนใหม่ชิ้นต่อชิ้นอีกด้วยนะ แล้วทางพูนทรัพย์มีเครื่องประดับประเภทไหนบ้าง จะมีเครื่องประดับไทยให้เลือกหลากหลายมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นเครื่องประดับทอง หรือเครื่องประดับทองลงยา เครื่องประดับเพชร อย่างเพชรสวิต ที่ถือเป็นเพชรสังเคราะห์น้ำสวยเล่นไฟแวววาว และยังคงเป็นที่นิยมในวงการเพชรอีกด้วย เครื่องประดับเพชรซีกโบราณ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเพชรซีกขาว เครื่องประดับเพชรซีกเทา หรือเครื่องประดับเพชรซีกพลอยสลับสี งานพลอยของทางร้านก็มีนะ ไม่ว่าจะเป็นพลอยเนื้ออ่อนจากเมืองจันทร์ หรือพลอยนพเก้า และยังมีเครื่องประดับที่เป็นงานนิลป้อง นิลแท้จากเมืองกาญอีกด้วย ซึ่งเครื่องประดับของทางร้านทุกชิ้น ผลิตอย่างประณีตและพิถีพิถัน เหมาะสำหรับใส่ในโอกาสสำคัญต่างๆได้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวช งานบุญ หรืองานประเพณีไทยต่างๆ พูนทรัพย์ อนุรักษ์ สืบสานเครื่องประดับไทย